รบฝืนรกแล้วไฟมันจะขบกันยังไงมันมันอ้าได้แค่เนี้ยปิดปากอ ขอโทษนะครับแต่ผมจะให้ดูผมก็มัดเป็นข้อขอน่ครับผมนี่คนเข้าล้างเขาทํากับข้าวเขาจะรู้นะครับผมว่ามันสะอาดหรือไม่สะอาดผมเอาไส้นี่นะครับผมไส้อ่อนใส่เข้าไปในสายายางแล้วฉีดไล่ข้างในออกหมดนะครับผมนี่แต่ผมจะเอาไปหมักนะครับผมทําเป็นไส้ย่างอร่อยอร่อยไส้อ่อนย่างรอรับชมครับวิธีติดตามอย่างถูกต้องกดติดตามกดกระดิ่ง แล้วกดทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆนสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มีไส้อ่อนนะครับผมไส้อ่อนย่างที่ผมได้ล้างเรียบร้อยไว้แล้วครับผมนี่ก็คือไส้อ่อนย่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปย่างนะครับผมวันนี้ผมก็มีพริกหอ,อมมะนาวแล้วก็ผักเครื่องเคียงนะครับผมผมจะเอามายำรสเด็ดๆ็เ,ดดเลยโอ้ยคือน้ำลายไปว่ะไอ โอเคครับผมรอรับชมนะครับซอยผักเรียบร้อยครับผมนี่ซอยผักรอรอไส้ย่างสุกนะครับผมนี่ครับผมผักรอให้มันสุกสักพักหนึ่งครับผม สวัสดีครับคุพบก,กับ MR p h อพีเอีกเช่นเคยนะครับผมหรือ m อพาหิวผมก็ทําได้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับผมยําไส้ย่างทั้งไส้อ่อนทั้งไส้ตันนี่เลยเพื่อนๆโอ้โหว้าวอย่างไงก็อย่าลืมกดเป็นกําลังใจให้ผมเลยนะครับผมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยคอมเมนต์กันมาเยอะนะเพื่อนๆมามาเรามานั่งกินกันเลยดีกว่าโอ้อืมน้องๆก็ แนะนำแล้วก็เพื่อนๆก็แนะนํามาหลายคนเลยนะครับผมว่าห้ามกินแบบเสียงแจ๊บแจ๊บนะแต่เพราะว่าผมก็ต้องอธิบายก่อนนะครับผมนี่คือดูปากผมนะครับผมนี่คือไม่อยู่ตรงนี้แต่ผมเอาห่างๆออกอย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้นะอ่านนั้นแล้วผมกินนะอ้าปากไปนะเมื่อกี้บอกว่าผมกินตอนโยนไม้แล้วผมไม่อ้าปาก ได้ยินเสียงไหมครับผม,ได,นนบผมได้ยินไหมครับผมได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับผม <S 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 แล้วเรามาลองแบบเอาไม้ติดๆเลยนะอืกินเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะลองกินหอมดูอ่ะกินหอมกินเหมือนเมื่อกี้เลยอ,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 อืขอโทษขออภัยนะครับผมคนที่เข้าใจแล้วอันนี้คือว่า ผมมาอธิบายวนะ่าก็กินเสียงปกตินั่นแหลคะครับผมแต่มันมีไม่มาช่วยขยายเสียงอ่าผมกินแบบอให้มันขยายเสียงอนะ,อะกินเหมือนเมื่อกี้อ,ะอ่ะเพราะมันมีไม่แต่พอผมไปกินข้าวข้างนอกผมก็กินแบบนี้แหละแต่มันแทบไม่ได้ยินเสียงเลยทุกคนเพราะมันเป็นปกติมันไม่มีไมไงเข้าใจไหม แล้วก็อีกกรณีหนึ่งอ่อีกกรณีนึนงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูกินกินแบบไม่เปิดปากปิดปากเนะาะองี้นะอันนี้คือชิ้นใหญ่ๆเลยนะอันนี้คือว่าอ่อไม่ต้องเอาใหญ่มากๆอ่ะอยืนนะแล้วผมปิดปากอ่ะผมอ้าปากเอาอ้าผมอ้ามันมีการบดเคี้ยวมันอ้าปากได้กว้างเข้าใจไหม มันจะทาให้มันแบบละเอียดไวอะ่ะถ้ยสมมุติว่าถ้าผมปิดปากอืมอืออ่าเนี่ยให้ผมปิดปากนะชิ้นพอๆกันอ่าอ้าปากกันนะอืมปิดปากขอขอพูดก่อนขอพูดก่อนปิดปากอืมรู้ปุ้นลบแล้วไฟมันจะขบกันยังไงมันมันอ้าได้แค่เนี้ยปิดปากอ่ะ แล้วผมจะเคี้ยวให้ดูปิดปากนะเห็นไหมมันก็มีเสียงเพราะมันมีไหมเข้าใจปะก็เอาเถอะครับกินเสียงหรือไม่มีเสียงก็แล้วแต่ตามแต่ครับผมเพราะผมมานําเสนออาหารการกินนะครับผมผมไม่ได้มาสอนเรื่องมารยาทเนาะเข้าใจกันนะครับทุกคน อธิบายไปแล้วเราก็มาลงมือกันเลยครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ดูแค่อาหารแล้วก็ดูเรื่องความเพลิดเพลินหรือบันเทิงนะครับผมและคนที่ติดตามหนาๆก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผมคนที่ยังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับผมอยากจะดูก็ดูไม่อยากจะดูก็ไม่เป็นไรครับผมสิทธิ์ของคุณแต่ถ้าจะมาเมนเกินเลยผมก็ต้องขอตอบกลับนะครับผมเพราะผมก็ต้องตอบอธิบายครับผม ไม่ได้ประชดประชันนะครับผมอธิบายไปแล้วถ้ามีป้าข้างบ้านนะฟังนะถ้ามีป้าข้างบ้านมายุ่งวุ่นวายหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณชอบหรือเปล่าครับแต่ผมเป็นคนสัตวนะ์คารณะไงแต่มันเกินเลยก็ไม่ดีนะครับผมก็เม้นให้มันสมควรพอพอควรพองามแต่ผมมีชื่อ MR MR พาหิวพาหิวแต่เรื่องจ๊บจเนี่ยโอเคผมกินจับจริงผมกินจ๊บจริงเออให้มันจบแค่แบบ เจ็บๆก็ความนั้นแต่ผมเห็นข้อความเดิมๆคนเดิมๆมาเจ็บๆถ้าผมติดคุกขึ้นมาคุณจะล้อผมไหมว่าผมขี้คุกอะไรแบบนี้อถ้าพ่อแม่ผมอย่าล้างกันคุณจะมาพูดว่าเฮ้ยไอ้ลูกพ่อไอ้ลูกไม่มีพ่อไอ้ลูกไม่มีแม่อย่างงี้ป่ะผมถามหน่อยเหตุผลอะไรที่เพียงพอมามาล้อเรียนกันครับผมเหตุผลอะไรที่แบบอพูดเล่นๆก็จริงครับผมแต่ผมไม่ซีเรียสนะผมพูดตรงๆไม่ซีเรียสแต่ มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะใช้คำพูดยังไงอ่ะมันสามารถที่จะไปแบบไวรัลว,วิตกจริตได้นะครับผม mm. เด็กนักเรียนโดนหยอกล้อเป็นเหา่าเ,เป็นนุ่นเป็นนั่นเป็นนี่แทบไม่อยากไปโรงเรียนกันเลยนะครับผมผมก็เลยแบบเออไม่อยากให้มีการหยอกล้อแบบบูลลี่อะไรกันแบบนี้เอาอย่างนี้ละกันคุณบูลลี่คนอื่นแต่เวลาคุณโดนกับตัวคุณยังไม่ชอบเลยครับผม แต่ของผมนี่โอเคครับผมแต่คือว่าผมมีเหตุผลทำไมผมต้องตอบกลับอ่าแต่ผมไม่บอกครับผมว่าคือเหตุผลอะไรมามากินกันเลยเดีกว่าเพืเ่อนๆอืม <c oughs> อร่อยป่ะอืมแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเพืเ่อนๆตอนผมเริ่มทําผมก็ได้บอกไปแล้วว่าผมปรับปรุงแล้วนะผมไปกินแบบปกติแล้วนะไม่มีเสียงแยบๆบนะ ไอกลุ่มหนึ่งคนที่ติดตามผมแรกๆอ่ะพี่กลับไปทําเหมือนเดิมเถอะพี่กลับไปทําแบบนั้นเถอะมันสนุกมุมมาเหมือนเดิม EP หรือตู้เย็นแล้วพี่ก็กินเหมือนเดิมคราวนี้มันมีสองกลุ่มแล้วอ่ะมันก็ไม่เป็นตัวของผมเองใช่ไหมล่ะผมก็ต้องกลับมายืนอยู่ตรงกลางทําไมผมต้องมานั่งตอบคอมเมนต์คนอื่นหรืออะไรอย่างนี้ก็มันเป็นตัวผมผมอยากจะตอบหรือว่าจะไม่ให้ผมตอบก็ได้นะไม่เป็นไรอืมจะกรอบโกยอย่างเดียวก็ได้ไม่เป็นไร แต่มันไม่ใช่ผมไงเออผมตอบว่าผมแคร์ไม่ใช่เหรอวะผมแคร์คอมเมนต์ไม่ใช่เหรอวะผมนี้เหตุผลของผมอ่ะที่ผมทําแบบเนี้ยอืต้องอื่นก็กินเสียงแบบนี้ปกติใครจะมาแบบอืมอืมนีม่ผมนาเสนอคลิปอย่น,นี้มันงานผมเว้ย อไอ้อีกอย่างหนึ่งก็อย่าเอาตะก,กะช่องนั้นช่องนี้มาเปรียบเทียบกับช่องนี้ถ้าสมมุติว่าขอโทษน,นะครับผมอช่องพี่โคโค,โค่พี่มะพร้าวทาไมคุณไม่ทําทําไมช่องเอ็มอาร์พาไม่ทําเหมือนพี่โคโคล่ล่ะแล้วถ้าสมมุติว่าผมบอกว่าทําไมพี่โคโค่ไม่ทําเหมือนช่องอ่าช่องใหญ่ๆเขาเลยละ่ะความชอบตะก,กะมันไม่เหมือนกันคุณก็อย่าเอาอ่า สิ่งที่คุณชอบอะบรรทัดฐา,านอะเอามาเป็นมาเปรเียบเทียบกับช่องนั้นช่องนี้เฮ้ยมันคือผลงานของเขาเอ้ ه, เขาสร้างมาไม่ให้คุณมาย่ยํายีหรืออะไรอย่างนี้คุณติชมได้ไม่ได้ว่าแต่คุณมาแบบเหยียบย่ําโอ้โหเหยียบย่ํำยังไงเหรอน้ําใจนะครับผมเออติชมว่าเออผมยอมรับนะครับผมว่าผมกินเสียงแบบนี้แล้วผมก็ ยอกย้อนอะไรไปอย่างนี้ก็อเออคือผมก็ยอมรับนะครับผมว่าผมอมืแยกแยะออกไหมแยกแยะออกมีวุฒิภาวะมีครับผมแต่ก็เห็นมันอยากจะมีบทบาทอยากจะมีบทบาทนะคอมเมนต์อะ่ะอยากให้ผมเล่นด้วยผมก็เล่นไงเออแล้วบางทีผมไม่ได้ลบคอมเมนต์นะครับผมระบบมันลบของมันเองผมก็ไปถามแอดมินมผมไม่ได้แอบอ้างนะครับผมว่าผมอยู่ในกลุ่มกลุ่มนึง ผก็ไม่ได้แอบบอ้างว่าเอ้ยอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าผมทําผิดกฎป่านนี้ยช่องผมบินแล้วครับผม,มเรามากินกันดีกว่าเพืเ่อนคุณจะเอาแบบช่องที่แบบดังดังรงด,งดงแล้วก็ไม่ตอบอย่างนี้ก็แล้วแต่คนอยู่ช่องกับช่องมันไม่เหมือนกันเพื่อนเพ่การนําเสนอการดีไซน์อะไรมันก็แล้วแต่เขา แต่เบื้องหลังเราคุยกันหมดเราอยากจะให้ยูแบบพี่แบบน้องแบบเพื่อนก็ไม่ชอบก็กดเลื่อนผ่านแค่นั้นแหละพวกคุณเม้นผมก็ต้องตอบผมเป็นออตอนนี้เป็นคนสนาธารณะก็จริงครับผมแต่มันเป็นช่องมันเป็นคลิปผมมันก็เป็นพื้นที่ของผมอยู่ดีคุณเม้นมาผมก็ต้องตอบ แต่เรื่องแนะนําอ่ะอย,อย่างนั้นอย่างนั้นอยางนี้อ่ะอืมผมก็น้อมรับนะครับผมแต่บางทีมันก็เยอะเกินคุณดูในเรื่องอย่างอื่นก็ได้ความอดทนอดกัน้นโอ,อ้สามารถเอาไปนำปรับปรุงไปใช้กับงานอย่างอื่นนะอืมเฮ้ยก็ามาทำให้ คนที่แบบหิวกินข้าวไม่ลงอืได้กินอะไรอย่างนี้ผมอธิบายไปก็หาว่าผมแถเอา้าเรื่องนี้คุณกล่าวหาผมได้อย่างเดียวเหรอเขาไหมอ่ะดูให้เป็นความบันเทิงครับผมมันไม่มีช่องไหนมาอธิบายแบบนี้หรอกครับผมงานหงกิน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 แล้วก็ปล่อยคอมเมนต์ปล่อยคลิปไหลแต่ชอ่องวายนู้ผมจะทําแบบนั้น ตัวอย่างนี้การสรุปสรุปให้คุณไม่ได้ใช้ชีวิตกับผมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ผมพูดถึงคนที่มากล่าวหาผมนะไม่ได้กล่าวหาเรื่องจับจับอะไรนะกล่าวหาอย่างงุ้นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยแต่เรื่องจับจับเนี่ยมันเป็นงานผมแล้วแหละผมต้องมีเงินไว้ผมมัต้องมีเงินไว้ผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยคนที่ไม่ชอบแล้วผมก็ต้องอธิบายว่าผมต้องมีมันไว้ะเรื่องกินแบบเนี้ย นะแล้วก็อ่ากล่าวหาอะไรต่างๆอันนาเนี่ยผมก็ต้องตอบเนาะเพราะผมโดนกล่าวหาเพราะมันเป็นแบบมันไม่ได้ทําให้เสียห,ยหายหรืออะไรหรอกแต่ผมก็ต้องตอบเพราะหนึ่งคุณไม่ได้ใช้ชีวิตกับผมไม่ได้มานอนกับผมคุณก็ไม่รู้ลุกตื้นหนาบางว่าผม อยู่ยังไงอะไรยังไงไม่ใช่ว่าคุณมากล่าวหาเขาเสียหายทําให้คนอื่นเข้าใจผิดหรือคุณก็หายไปเลยอะไรอย่างนี้อืมอืมอมอมอร่อยเน่ยใช่มามา ยังไงผมต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับผมทั้งคำสีชงิีชมอะไรเงี้ยแต่คงตอบมไม่หมดหรอกแต่ผมพยายามที่จะตอบให้หมดการกินแก็บยังคงมีไว้ครับผมเพราะผมปรับปรุงหมดแล้วแต่ชีวิตผมต้องดำเนินต่อครับผมกินเงียบๆมันก็มีคนดูมันต้องมีกระแส S <S ผมจะเอาเป็นมัดเป็นขอ้ขอๆไว้แล้วเพื่อนๆ <S 2> <S 2> เห็นไหมมัดเป็น้อๆอืร่อ,อยหวาน <S 2> <S 2> ไม่ใช่เพาผมไม่สนใจเพราะผมไม่สนใจผมไม่ตอบเม้นเลย อืกินไม่อ้าปากจะกินยังไงครับผมของบางชิ้นบางอย่างเนื้อบางอย่างมันเหนียวอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องกินมันบ้างวะผมก็ต้องเคี้ยวมันบ้างวะ เอาเช่นเรื่องกินไม่มีเลยนะสมมุติว่าเรื่องกินไม่มีเลยนะอืเรื่องกินไม่มีเลยถ้าเรื่องกินไม่มีเสียงจ็บๆก็ไม่มีใช่ไหมครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าเรากินน้ําออกไปข้างนอกเนี่ยกินข้าวข้างทางนะแล้วเรากินน้ําแบบไม่มีไมคคุณคิดว่ามันจะมีเสียงกินน้ำไหมมีไหมมันก็ไม่มีแต่ถ้าจะเมื่อเอาเสียงมาจอ่อ ไอ้เอาไม้มาจ่อมันก็จะได้ยินเสียงทันทีอ่ะเดี๋ยวผมจะทําให้ดูเห็นไหมมันเป็นที่ไม้ของเราอะ่ะกินปกติอยู่แล้วมันมีเสียงปกติอยู่แล้วแต่เสียงเบามากมันไม่ใช่แบบอย่างนี้ซะหน่อยมันเป็นไม้ที่ขยายเสียง ทางเสียงตรงครับผมอืมนี่นแหละปกติอะ่ะเรากินข้าวมันก็มีเสียงอยู่แล้วเรากินน้ํามันก็มีเสียงอยู่แล้วแต่มันไม่มีไม้มันก็เลยไม่ได้ยินแต่อันเนี้ยผมใช้ไม้มันก็เลยได้ยินอันนี้ผมอธิบายนะครับผม ถ้าคุณคิดว่าสิ่งเนี้ยที่ทําอย่างเงี้ยมันไร้มาราาทหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไปสอนนครอบครัว,วคุณก่อนอะไรแบบนั้นอ่ะมันก็ดีแต่ผมจะบอกให้นะสายกินกินแบบเนี้ยเอาแบบไม่สองมาตรฐานนะไม่ลำเอียงกันนะไม่เกี่ยวกับหน้าตาหรืออะไรนะ ไปฟังเลยดีหลับตาฟังเลยดีนั่นแหละครับวันนี้พูดถึงเสียงนะไม่ใช่่าพูดบอกว่ายังไงเขาก็อร่อยยังไงเขาก็กินอร่อยยังไงก็ทําหน้ากินกว่ายังไงก็กินหน้าอร่อยเฮ้ยส่วนอร่อยก็คือส่วนอร่อยหน้ากินก็ส่วนหน้ากินกินหน้าอร่อยก็คือส่วนหน้าอะกินหน้าอร่อยผมพูดเรื่องเสียงครับผมผมพูดเรื่องเสียงผมพูดเรื่องเสียงได้ยินไหม เสียงมันแจ๊บเสียงมันมีเสียงเหมือนกันไม่ต้องมาบอกว่าเสียงดังเสียงน้อยเสียงเบากว่าไม่เกี่ยวรับผมผมพูดถึงว่ามันมีเสียงเหมือนกันัะผมยืนยันคำเดิมครับผมคุณเพื่อนพี่คน้อๆ คนที่ชอบช่งนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมผมก็จะเอ็นตัวของตัวเองอย่างเงี้ยเหมือนเดิมนะผมตอยเริ่มทำเริ่มแรกก็จับทางไม่ถูกแล้วก็เปลี่ยนปรับปรุงไปตามเพื่อนๆในจิ๊กตอ,อกบอกว่าปรับปรุงอย่างงั้นปรับปรุงอย่างนี้และกลุ่มที่ชอบก็บอกว่าให้เหมือนเดิมไปไป,ไปมา ผมทำตามใจใครไม่ไหวหรอกครับผมผมก็เลยมาทําตามใจพี่น้องๆใน YouTube ดีกว่าเพราะเขาหนึ่งเขาให้เกียรติผมมาดูคลิปเต็มผมเห็นไหมล่ะเขาไม่ได้ตัดสินผมในแค่คลิปอะไรสั้นๆแต่ทิกตอกก็คือบ้านผมเช่นกันผมก็ต้องขอขอบคุณ t i k t อกเช่นกันแต่ผมอยากไม่อยากให้แบบ ดัดสินอะไรสั้นๆเออผมกินใจเพื่อจริงแต่คือว่าเออมาดูคลิปเต็มหน่อยว่ามันก้าวเล้าว,ว่ามันกิริยาเป็นยังไงอะไรยังไงมันคืองานแล้วครับผมอืมก็เห็นไม่ดีอะ้น,นี่แค่เรื่องกินช่องอื่นยังทั้งคำยงคำหยาบโอ้สารพาัดคุณอย่าโลกสวยนักเลยไม่ใช่ว่าผมรับไม่ได้อันนี้ผมพูดให้ฟังอืมผมรับได้ แต่จะไม่ให้ผมกินไม่มีเสียงเลยมันไม่ได้แล้วคุยใจนไหมผมลองแล้วมันไม่เป็นแบบกมเาเลยนะผมไม่ใช่รู้ข้างนอกผม,มรู้จักกะละเทศะอยู่ครับผมือมอร่อย อืมอืมหอมหอมเพื่อนๆในในยูทู e หลายคนเข้าใจผมแล้วผมพยายามเล่นตลอด ขอเมนูนั้นเมนูนี้มาผมก็ทําให้เมนูนี้น้องๆก็ขอมาเหมือนกันทําเมนูไส้ย่างหน่อยเนี่ยขอมานานแล้วด้วยเนี่ยผมก็ทําให้เนี่ยเมนูไส้ย่างเนี่ยโอเคนะครับผมผมได้ตอบไปหมดแล้วถือว่าผมตอบไปนะครับผม ว้าวอือผมทำความสะอาดอย่างดียวไ้แล้วก็ผมเปิดก๊อกน้ำยัดเอาน้ำกระทุ้งเนี่ยขำ้อสุดท้ายเพื่อนๆบ๊ายบายขอบคุณครับที่รับชมนก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมผมได้ตอบอะไรไปหมดแล้ว ก็ขอโทษขออภัยอีกทีนะครับผมคนที่ยังไม่เข้าใจยันไ้นก็ขอขอบคุณนะครับบ๊ายบายอร่อยว้า